วันนี้พาทุกท่านมาชม ราคาอย่างเป็นทางการของ Mazda CX-3 Model Year 2022 ได้ทำการปรับรุ่นย่อยใหม่ เพิ่มออปชันเพิ่มขึ้นมา แต่ยังคงไว้ซึ่งราคาเท่าเดิม รายละเอียดตัวรถแต่ละรุ่นย่อยจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ มาเริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับ Mazda CX-3 Model Year 2022 ได้ทำการตัดรุ่นย่อยตัวท็อปออกไปนะครับเหลือเพียง 3 รุ่นย่อย ต้นจากตัวเบนซิน 2.0 Base ราคาอยู่ที่ 769,000 บาท เบนซิน 2.0 Base Plus ราคาอยู่ที่ 809,000 บาท และตัวท็อปเบนซิน 2.0 Comfort ราคาอยู่ที่ 879,000 บาท ซึ่ง Mazda CX-3 ตัวนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับมิติตัวถังเท่าเดิมนะครับ ความยาวอยู่ที่ 4,275 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,765 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,550 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase อยู่ที่ 2,570 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นหรือว่า ground clearance อยู่ที่ 160 มิลลิเมตร และก็ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 Skyactiv G 1,997 cc ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 156 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 204 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ พร้อมกับ manual mode นะครับ ระบบขับเคลื่อนเป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า รองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ E85 โดยรายละเอียดและออปชันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละรุ่นนะครับ เริ่มต้นจากตัว 2.0 Base ก่อนเลยนะครับ ตัวล่างสุด มีการเพิ่มออปชันนะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เพิ่มระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ หรือว่า Lane Sensor เพิ่มระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ส่วนภายในนะครับ มีการเพิ่มระบบชาร์จไร้สายหรือว่า Wireless Charger เข้าไป และก็ยังคงไว้ซึ่งราคาเท่าเดิม รุ่นถัดมานะครับ 2.0 Base Plus มีการเพิ่มระบบชาร์จไร้สายนะครับ หรือว่า Wireless Charger เข้าไป เพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ อย่างละ 4 ตำแหน่ง และก็ยังคงไว้ซึ่งราคาเท่าเดิม ส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับ 2.0 Comfort นะครับ มีการเปลี่ยนล้ออลลอยเป็นขนาด 18 นิ้ว พร้อมกับยางขนาด 215 50 R18 มีการเพิ่มระบบชาร์จไร้สายนะครับ หรือว่า Wireless Charger เพิ่มระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมีในรุ่นท็อปรุ่นเดียว เพิ่มเบาะคนขับปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทาง แล้วก็มีตัว Memory Seat เบาะนั่งคนขับมาให้ด้วย และก็ยังคงซึ่งไว้ราคาเท่าเดิม โดยทั้ง 3 รุ่นย่อยนะครับ มีราคาเท่าเดิม แล้วก็มีการเพิ่มสีตัวถังภายนอกใหม่ก็คือสีบรอนซ์ Platinum Cross ในส่วนของรายละเอียดออปชันอื่นๆนะครับก็มีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ LED นะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED แต่ในรุ่นล่างสุดนะครับจะยังมาพร้อมกับตัวไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับมีให้มาเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น พอมาที่ด้านข้างของตัวรถนะครับก็ยังมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับใช้ยาง 215 50 R18 ส่วนในรุ่นรองท็อปแล้วก็รุ่นล่างสุดนะครับจะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 16 นิ้ว ใช้ยางขนาด 215 60 R16 นะครับพอมาดูที่ด้านหลังของตัวรถนะครับก็ยังมาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นแบบ LED นะครับพร้อมกับท่อไอเสียเป็นแบบคู่นะครับทรงสปอร์ตและในรุ่นท็อปนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ในส่วนของภายในกันบ้างนะครับก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอตรงกลางนะครับเป็น Center Display ขนาด 7 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และก็ Android Auto นอกจากนั้นนะครับยังเชื่อมต่อ AUX นะครับมีช่องเสียบ USB 2 ตำแหน่ง เชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธนะครับแล้วก็มีลำโพงรอบคัน 6 ตำแหน่ง ซึ่งมีมาให้ครบทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับก็มีมาให้ครบทุกรุ่นย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับ EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว DSC ระบบป้องกันการลื่นไถลและล้อหมุนฟรีนะครับ TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HLA ระบบควบคุมเกียร์นะครับหรือว่า AAS ระบบควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้ง G Vectoring Control นะครับระบบไฟฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับเมื่อมีการเบรกกระทันหันหรือว่า ESS แล้วก็มีตัวระบบถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งรอบคันนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ความปลอดภัยที่จะมีมาให้เฉพาะรุ่นท็อปนะครับก็จะเป็นตัวระบบกล้องแสดงภาพ 360 องศานะครับมีระบบเตือนเมื่อรถอยู่ในมุมสายตาขณะเปลี่ยนเลนและก็ขณะถอยนะครับ ABSM แล้วก็ RCTA ส่วนสีตัวถังภายนอกนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 7 สี โดยจะมีสีใหม่ก็คือสีบรอนซ์ Platinum Quartz นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีสีแดง Soul Red Crystal สีเทา Machine Grey สีขาว Ceramic White สีขาว Snowflake White Pearl สีดำ Jet Black และก็สีเทานม Poly Metal Grey นี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของตัว Mazda CX-3 Model Year 2022 ที่ได้ทำการปรับรุ่นท็อปมีราคาลงเหลืออยู่ที่ 879,000 บาท แต่มีการใส่ออปชันที่จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวซันรูฟล้ออลลอย 18 นิ้ว แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ยังต้องการหารถในพิกัด segment นี้นะครับที่ต้องการการขับขี่ที่สนุก แต่ไม่ได้ต้องการพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังที่มีความสะดวกสบายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า CX-3 รุ่นนี้นะครับภายในค่อนข้างแคบ แต่ว่าคนนั่งคู่หน้าเนี่ยก็ถือว่ายังสบายอยู่นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในตลาดที่น่าสนใจนะครับการดีไซน์ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ